สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ เลิกจาก เหตุการณ์เหตุงานมาพอดีนะครับ ข่าวดี งัวกำลังสิคลอดนะครับ ตอนนี้กำลังทาเบิง ทายาทเจ้าฮุสตัน สิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ อ่าโศกมันมื้อนี้ หลังจากเฝ้ารอคอยกันมาตั้งเดือนนะครับ กับแม่บ้านๆเฮา เพิ่นสิให้ลูกส่ำใดนะครับถ้าเบิ่งครับ ครับ ถุงน้ำคร่ำแตกแล้วนะครับ ตอนนี้ เพิ่น กระวนกระวายอยู่นอนแล้วก็ลุก สองเทื่อสามเทื่อแล้วครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้ เบ่งอยู่ เอาหารุ่นครับ เอาเบ่งลูกเบ่ง เอาเบ่งเบ่งเบ่งอืดอืด เบ่งลูกเบ่งเร็ว
ป๊าป๊าทำไม
เออ
ทำไมขาวัวมันไม่มี
นั่นไงมันกำลังจะออกมาอีกข้างหนึ่งอ่ะเอาอืดอืด อืดอืด หมานหมานเด็ดตัวแม่
หางพวกหยา คงบ่บอกเราเว้ย ใส่พื้นนี่มาก่อน
ออกแล้วครับ
เอามาปกใหม่ทีละ
ในตัวแม่ สุดยอดครับสุดยอด เอาเรียลูกเรีย
ป๊าป๊าทำ
นี่
กินได้กินได้ง่ายเลยค่ะ นมเลยเย็น
แดงจึงคือ